สนับสนุนโดย คั่วกลิ้งปลาแมคเคอเรลจากสามแม่ครัว
ในขณะที่รัฐบาลในประเทศต่างๆนะครับมีปัญหาในการที่จะใช้จ่ายดูแลภาคประชาชนในเรื่องทั้งประกันสังคมแล้วก็ ที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือเรื่องประกันสุขภาพ แต่ว่าปัญหานี้ในกลุ่มประเทศอาเซียนเนี่ยไม่มีเลยนะครับเนื่องจากว่าอัตราการเจริญเติบโตเศรษฐกิจของอาเซียนเนี่ยโดยรวมนะครับยังคงดีอยู่แต่มีประเทศหนึ่งในอาเซียนที่กำลังมีปัญหาเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะหนักนะครับแล้วก็ประเทศนั้น ก็คือประเทศไทยนั่นเองนะครับจากการ ศึกษานะครับของทางด้านเครดิตสวิสหรือว่าบริษัทวิจัยนะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ ธนาคารเครดิตสวิสของประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยพบว่าประเทศไทยเนี่ยมีการเพิ่มของประชากรในระดับต่ำจนน่าตกใจเลยนะครับต่ำกว่า ถัวเฉลี่ยของกลุ่มประเทศอาเซียนนะครับในช่วงระหว่างปี สองพันสิบ ถึง สองพันสิบห้า นะครับอัตราเฉลี่ยการเจริญเติบโตของตัวเลขประชากรในประเทศไทยนะครับจะโตเฉลี่ยปีละ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับต่ำมากๆเลยนะครับต่ำกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยเฉลี่ยของอินโดนีเซียมาเลเซียฟิลิปปินส์นะครับสิงคโปร์แล้วก็รวมทั้งประเทศเวียดนามด้วยนะครับ อัตราเจริญพันธุ์รวมนะครับผู้หญิงไทยหนึ่งคนนะครับจะมีบุตร หนึ่งจุดสี่ คนเท่านั้นเองแต่แล้วเกิดไปเปรียบเทียบกับฟิลิปปินส์นะฮะผู้หญิงหนึ่งคนจะมีบุตร สามจุดหนึ่ง คนนะครับอินโดนีเซียมีถึง สองจุดสาม คนนะครับ อัตราการเพิ่มขึ้นของแรงงานในเมื่อเรามีประชากรเพิ่มน้อยนะครับเราก็มีคนนะครับที่เข้าไปสู่ภาคแรงงานน้อยไปตามตัวด้วยนะครับคนไทยเรา มี ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับที่มีอัตราการเพิ่มใน ตลาดแรงงานนะครับต่อปีนะครับส่วนฟิลิปปินส์มีอยู่ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ หมายความว่าอะไรหมายความว่าภาพโดยรวมไปแล้วเนี่ยประเทศไทยกำลังสูญเสียนะครับความสามารถในการแข่งขันเมื่อเปรียบเทียบกับกลุ่มประเทศอาเซียนด้วยกันเนื่องจากว่าเรามีคนน้อยกว่าเรามีประชากรซึ่งเกิดขึ้นมาเจริญวัยอยู่ในวัยเจริญพันธุ์เนี่ยน้อยกว่ากลุ่มประเทศอาเซียนหมายความว่าไงหมายความว่าเราจะมีนะครับประชากรที่สูงอายุค่อนข้างที่จะมากประชากรที่สูงอายุนี้จะไม่ทำงานนะครับส่วนมากก็จะพักผ่อนหรือว่ามีความสามารถ มีประสิทธิภาพในการทำงานด้อยลงนะครับและก็ต้องพึ่งพาเงินสวัสดิการทางด้านสังคมเรื่องประกันสุขภาพจากทางด้านรัฐบาลค่อนข้างที่จะเยอะ ชาร์ตนี้ที่ทางเครดิตสวิสทำขึ้นมาทำให้เห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่าในปี หนึ่งพั เก้าร้อยแปดสิบ สถานการณ์ของประชากรไทยกับปี สองพันสิบห้า เนี่ยแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นะครับสถานการณ์ของ ตัวโครงสร้างของประชากรไทยเนี่ยอยู่ในสภาพที่ปกติอยู่นะครับก็คือ ยอดสูงก็คือจำนวนประชากรที่มีอายุ แปดสิบ นะครับแล้วก็ต่ำลงมา เจ็ดสิบ เฉลี่ย เจ็ดสิบ ถึง เจ็ดสิบสี่ หกสิบ หกสิบสี่ แล้วก็ล่างสุดก็คือ เด็กที่มีอายุ ศูนย์ ถึง สี่ ขวบจะเห็นได้ว่าฐานข้างล่างเนี่ยนะครับหมายว่ายิ่งอายุยิ่งใหญ่หมายความว่าเรายิ่งมีประชากรที่มีอายุน้อยฐานค่อนข้างที่จะมากนะครับยิ่งคนแก่วัยชรายิ่งจะเป็นที่อยู่ท็อปของพีระมิดเนี่ยฮะก็มีจำนวนประชากรน้อยอยู่หมายความว่าเรามีประชากรซึ่งอยู่ในวัยเจริญพันธุ์อยู่ในวัยที่ทำงานนะครับสามารถที่จะสร้างแรงขับเคลื่อนให้กับ จี ดี พี ให้มีอัตราการเจริญเติบโตได้อยู่ในระดับที่โตนะครับหรือว่าอยู่ในระดับที่เหมาะสมแต่สถานการณ์ของประชากรไทยเนี่ยเปลี่ยนโดยสิ้นเชิงนะครับในปี สองพันสิบห้า ที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่า รูปทรงไม่ได้เป็นรูปทรงพีระมิดอีกแล้วนะครับแต่กลายเป็นเหมือนรูปทรงของแจกันนะครับคือป่องอยู่ตรงกลางนะครับหมายความว่าอะไรหมายความว่าเรามีประชากรซึ่งค่อนข้างที่จะมีอายุมากนะครับ และก็ไม่ได้อยู่ในวัยทำงานนะครับทำให้ประเทศไทยเนี่ยขาดแคลนแรงงานที่เข้าไปสู่ในตลาดแรงงานเพื่อที่จะช่วยนะครับทำให้เศรษฐกิจเนี่ยมีประสิทธิภาพทั้งในการผลิตนะครับแล้วก็ในการทำงาน เปรียบเทียบกับกลุ่มประเทศอาเซียนแล้วนะครับชัดเจนเลยนะครับว่าเรามีอัตราการเจริญเติบโตของประชากรน้อยกว่าเฉลี่ยนะครับของทุกประเทศอาเซียนเลยนะครับสาเหตุอะไรนี่ครับเราต้องก็ไปศึกษานะครับต้องไปหาคำตอบกันภายหลังนะครับ ตัวเลขกราฟนี้เปรียบเทียบนะครับระหว่างอัตราการเจริญเติบโตช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า แล้วก็เปรียบเทียบอีกครั้งหนึ่งนะครับ กราฟอันที่สองนะครับระหว่างปี สองพันสิบ ถึง สองพันสิบห้า ปรากฏว่า ในช่วงระยะแรกเนี่ยเราเคยมีอัตราการเจริญเติบโตของประชากรอยู่ระดับเกือบ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งจุดห้า หรือ สองเปอร์เซ็นต์ แต่ณขณะนี้นะครับหัวภาพลงมานะครับโตแค่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ และก็ที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือการ ส่งคนหรือว่ามีคนไทยเข้าไปสู่ในภาคตลาดแรงงานนะครับอัตราก็เจริญเติบโตเนี่ยลดลงเลยเลยนะครับ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยลดลงติดลบไปด้วยซ้ำไปแล้วก็ช่วงต่อไปเนี่ยจะมีคนไทยเข้าไปสู่ตลาดแรงงานเพิ่มในเฉลี่ยแล้วแค่ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองจนถึงปี สองพันสิบห้า นะครับส่วนประเทศที่จะยังคงมีประชากรเข้าสู่ตลาดแรงงานสูงนะครับก็คือ ทั้งฟิลิปปินส์นะครับรวมทั้งมาเลเซียด้วยนะครับ ปัญหานี้เป็นปัญหาที่เราจะต้องแก้ไขเพราะว่าถ้าหากว่าเราไม่มีประชาชนเพียงพอในการทำงานนะครับ จี ดี พี หรือว่าศักยภาพของอัตราการเจริญเติบโตเศรษฐกิจของไทยเนี่ยจะต่ำกว่านะครับมาตรฐานนะครับก็คือว่าทางเครดิตสวิสนี่ครับคาดการณ์ว่า จี ดี พี ของไทยเราเนี่ยจะโตประมาณ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในระยะเวลา สิบ ปีข้างหน้านะครับซึ่งต่ำกว่าศักยภาพที่แท้จริงของ จี ดี พี ของไทยซึ่งปกติแล้วสามารถที่จะโตได้ในระดับ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าหากว่า จี ดี พี ไม่โต ทางรัฐบาลนะครับก็จะได้ภาษีน้อยลงได้ภาษีน้อยลงก็ไม่สามารถที่จะไปดูแลภาคเศรษฐกิจอื่นๆภาคสังคมนะครับการศึกษานะครับเทคโนโลยีเงินบำนาญเงินประกันสุขภาพรวมทั้งนะครับเงิน ประกัน สังคม และการใช้จ่ายทางด้านอื่นๆนะครับเรื่องนี้เป็นปัญหาใหญ่ของประเทศจะต้องได้รับการแก้ไขครับสำหรับวันนี้รายการ Thanong Report เวลาหมดลงพอดีนะครับพบผมได้ใหม่ทุกวันวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาเดียวกันนี้ทาง Now ยี่สิบหก ครับ